สวัสดีครับ พวกเราเป็นศิลปินจากค่าย OPEN LABEL ผมสามารถทำให้มันเผ็ดได้ มืดมน ผมก็ทำให้มืดมนได้มากกว่าเดิม
ด้วย
เราต้องเผ็ดสู้นะคะ คิดว่าเผ็ดกว่าน้องแน่นอน
ท้องเสีย ก็ผมต้าอู่กับออฟโรดนะครับ เราอยู่กันมาตั้งแต่สมัยเป็น Last Icon
ใช่
เป็น Last One แล้วก็มาจนเป็นอยู่ในผู้ริเริ่มในการก่อตั้งบริษัทขึ้นมาเป็น OPEN LABEL ครับ
ครับผม
ค่ะพีทนะคะก็เข้ามาได้โดยที่พวกพี่เขาติดต่อมาพีทก็เลยได้มาออดิชั่นค่ะ ก็เลยได้มาเข้า OPEN LABEL ค่ะ
สวัสดีครับผู้มากครับ ทางทีมงานจากช่องวันได้ไปเจอผมใน IG แล้วก็ให้โอกาสผมได้ไป cast เลยได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในทีม OPEN LABEL ครับ
สวัสดีค่ะ มิมี่นะคะ เข้ามาได้โดยการออดิชั่นค่ะ
สวัสดีค่ะ ปริมค่ะเข้า OPEN LABEL ได้เพราะว่าพี่ๆไป scout ที่มหาวิทยาลัยค่ะ ก็เลยได้เข้ามาในค่าย
สวัสดีครับ ตั้งต้นครับ ก็เข้า Open มาได้ก็เพราะว่าซื้อขนมปั้น10ไปฝากพี่ๆทีมงาน Last Icon นะครับ เขาก็เลยว่า เอ้ยกำลังจะมีแบบโปรเจกต์มาลองมา cast ดูไหม ก็เลยไป cast แล้วก็ได้ครับผม
สวัสดีครับ ชื่อโอเวนนะครับ ก็เข้ามาอยู่ OPEN LABEL ได้ก็เพราะว่าผ่านการ cast งานซีรีส์ของทางช่องนะครับ แล้วก็ได้มีโอกาสมาเจอพี่ๆน้องๆทุกคนในวันนี้นะครับ
ความสามารถพิเศษของผมที่แบบอยากจะโชว์ทุกคนเลยบอกเลยว่าผมเป็นคนที่กินเผ็ดมาก ใครที่คิดว่าคุณกินเผ็ดแล้วเรามาวัดกับผมดู
ของผมนี่ก็คือคุยกับสัตว์รู้เรื่อง
ของหนูก็กินช็อกโกแลตเก่งมาก ก็น่าจะกินได้เยอะที่สุด
ข้าวได้ปะ
ได้กินแทนข้าวได้ กินได้ทุกมื้อ
ของผมคือกีฬาครับ ถ้าเล่นบาสเล่นบอลเล่นแบด
จริงปะเนี่ย
ได้
ชอบศิลปะค่ะ
อ๋อทำศิลปะ
แบบ editing อะไรแบบนี้วาดรูปแล้วก็แบบระบายแบบ charcoal ส่วนมากเป็น charcoal กับ
ศิลปะ
ใช่ oil painting
อันนี้ห้ามบอกอาจารย์ที่มหาลัยนะ แต่จริง ๆ แล้วเป็นคนปั่นงานเก่งมากค่ะ ปั่นงานก่อนส่งแบบ 5 นาที 10 นาทีก็คือทำสไลด์ได้เร็วมาก ๆ เลยค่ะ
ทีมงาน Open ก็ทำแบบนี้นะ
เป็นคนชอบทำอาหารครับ แต่ไม่ได้เก่งขนาดนั้น แต่ก็พร้อมทำให้กินเสมอครับ
เป็นความแปลกที่เพิ่งค้นพบวันนี้เลย แบบอยู่ดีเหมือนสวิตช์มาผมดีดอยู่ดีมันฮึดขึ้นมา
เฮ้ย
มันแบบ hidden talent ที่เพิ่งแบบว่าค้นพบวันนี้ อยู่ดีก็แบบดีดขึ้นมาทำงานสักพักนึงก็อ่อม
ผมอาจจะไม่ใช่รสเป็นคนอื่นผมใช้คำว่าชูรสดีกว่า สมมุติว่าผมอยู่ในบรรยากาศที่เผ็ด ผมสามารถทำให้มันเผ็ดได้ มืดมนผมก็ทำให้มืดมนได้มากกว่าเดิมอีกมันดีป่าวะ มันดูเศร้าๆนะ
เป็น mix หลายอย่างครับ
หลายอย่าง
หวานนิดนึง
หวานนิดนึง
แต่ก็มีความเผ็ดนิดนึงด้วย
ของพีทก็เผ็ดเหมือนกันนะคะ ไม่ยอมน้อง เราต้องเผ็ดสู้นะคะ คิดว่าเผ็ดกว่าน้องแน่นอน
ของผมเปรี้ยวครับ เพราะว่าไม่อาบน้ำ <laughs> ผมเปรี้ยวเพราะว่าแบบผมแบบตัวจี๊ดอะไรอย่างงี้ แบบจี๊ดจ๊าดกินเข้าไปอย่าระวังนะครับ ระวังจะปั่นป่วน
เขา
เป็นสตรอเบอรี่นะคะ เพราะว่ามีเป็นแบบ
ใช่
เปรี้ยวหวานก็เปรี้ยวหวานไงเหมือนสตรอเบอรี่ไง
รสชาติ อ๋อ
ใช่ ตัวเองเป็นส้มตำค่ะ เพราะว่ามีผงนัวเยอะ เป็นได้ทุกรสชาติแค่ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ค่ะ
โอ้
ไหนๆมิมี่ก็เปรียบกับว่าเป็นสตรอเบอรี่แล้วผมขอเปรียบแล้วกันผมเค็มขมเหมือนผัดกะปิสตอเพราะคนใต้นี่
เออ
เป็นรสบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปหมูสับก็ได้ครับ ชอบกิน ผมร่วงแล้วเนี่ย ผมร่วง
ถ้าสมมติผมไปเที่ยวผมจะเป็นแบบว่าอยู่แบบเป็น feel support อยู่นิ่งๆ อยู่เฉยๆ แล้วก็รอฟังว่ากลุ่มนี้คุยอะไรอะไรเงี้ยแล้วก็คุยไปเรื่อย
จะเป็นสาย ถ้าพาไปก็จะพาไปแบบ brunch ไปถ่ายรูป
สายคอนเทนต์
ใช่ คอนเทนต์แน่นอนใช่
Enjoy ได้ทุกอย่างเลยครับ ไปทำอะไร หากจะไม่สนุกผมก็จะหาความสนุกออกจากสิ่งนั้นได้
หนูถ้าไปเที่ยวจะชวนไปเที่ยวทะเลค่ะ แบบเป็นสายแบบกินลมชมวิวนั่งพักผ่อนอะไรเงี้ยค่ะ
เพราะผมไปไหนก็ได้เลยอยู่ที่จำนวนคนแล้วผมเป็นสายเปย์
ตั้งแต่รู้จักกับพี่อู๋มาไปกินข้าวผมไม่เคยจ่ายสักครั้ง
ผมเลยไม่ไปกินข้าวกับใครอีกแล้วตอนเนี้ย
ก็เบเป็นสายนอนก็คือตอนไปอ่ะ ถึงจุดหมายก็ปลุกอีกทีนะฮะ
หนูเป็นสาย entertain ค่ะ ปูนปูนไม่อ่อมไม่อ่อมค่ะทุกคน
ผมสายครับ ก็รู้สึกว่าไปเที่ยวแบบเนี้ยเราไม่อยากมีแบบ schedule ไงว่าเราต้องแบบกี่โมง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 เราก็เลยว่าเราก็เลยชิลๆเลยปล่อยไป
เนี่ยครับตอนนี้อยากเล่นหนังมากเลยพี่
เฮ้ยดูไว้
ผมเห็นแบบคนหนึงในนี้แบบได้เล่นหนังอ่ะแล้วแบบ inspire อ่ะแบบว่าไม่รู้ใครอ่ะ
เอาเลยอยากเล่นหนัง
อยากเล่นหนัง
เพราะฉะนั้นตอนนี้เขาก็เลยฝึกอยู่ ซึ่งจ้างได้
เงินค่ะ เงินเท่านั้นที่ครองโลก
Passion หนูค่อนข้างเยอะนะคะ ก็อยากมีแบบ art gallery อยากเป็นนักแสดง อยากเล่นหนัง อะไรแบบนี้ แล้วก็แบบชอบแมวมาก อยากเป็นแบบฟาร์มแมว
Passion ของผมแล้วครับผมอยากประสบความสำเร็จในแบบที่ตัวเองคิดทางด้านของนักแสดงด้วย แล้วก็ทำอีกหลาย ๆ อย่างด้วย แล้วก็อยากเป็นที่ยอมรับในวงการ แล้วก็เราแค่รู้สึกว่ามันเป็นงานที่สนุกเนาะการที่ถูกยอมรับไม่ได้แปลว่าเราอยากได้รางวัลนะมันรู้สึกว่ามันเป็นตัวที่ indicate ว่าเราทำงานผลงานออกมาได้ดีแค่ไหน เราอยากตั้งมันเอาไว้เพื่อให้เราทำงานต่อ ๆ ไปได้ดียิ่งขึ้น
Passion ของผมคือผลงาน ผมรู้สึกว่าผมอยากทำแต่ละโปรเจกต์ออกมาให้ดีที่สุด แล้วก็โปรเจกต์แต่ละโปรเจกต์เนี่ยมันเหมือนแบบเป็นบทเรียนชีวิต พัฒนา skill ให้ผมไปเรื่อยๆ นั่นแหละครับคือ passion ในการที่จะทำออกมาให้ดีที่สุดครับ
ค่อนข้างที่จะมี passion กับด้านการแสดง รู้สึกว่าในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเราใช้เวลากับตรงนี้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เพื่อเตรียมตัวในหลาย ๆ ด้าน
ค่ะคำตอบเหมือนตั้งต้นเลย ก็คือว่าช่วงนี้ passion เกี่ยวกับการแสดงการเรียนรู้เกี่ยวกับตัวเอง เพื่อที่จะไปพัฒนาตัวเองมากขึ้นค่ะ
ท้ายนะครับของเบย์ก็อยากเที่ยวรอบโลกครับผม แต่ต้องเก็บตังค์ก่อนช่วงนี้ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ พอจะมีให้ยืมไหมครับ
เออ
นู่นนู่นนู่นมาทำบริษัท สำหรับวันนี้นะครับพวกเราทั้ง 8 คนนะครับก็ได้มาถ่ายโปรไฟล์นะฮะก็อย่างที่ทุกคนได้เห็นไปทั้ง 3 ลุคนะครับแล้วก็ได้รู้จักกับพวกเราเป็นเบื้องต้นบ้างแล้วนะฮะก็อยากจะมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกับ OPEN LABEL นะครับก็หวังว่าในอนาคตนะครับก็จะได้พบกับพวกเราอีกเรื่อยๆนะฮะแล้วก็พวกเราก็มีผลงานต่างๆ
ใช่
ที่ on มาแน่นอน เพราะว่าเราเปิดบริษัทมาเนี่ยแน่นอนต้องมีผลงาน
ใช่ คือใครอยากจะทำความรู้จักกับเด็กๆ Open หรือว่าพวกเราทุกคนนะครับผมก็ไปกด follow OPEN LABEL ได้ทุกช่องทางเลย
ที่ขึ้นอยู่ข้างล่างตรงนี้เลยนะฮะ X ต่างๆเลยครับผมบอกเลยว่าน่าสนใจจริงๆ แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับผลงานของพวกเราในปีหน้านะครับ บอกเลยว่ามาจุกๆ
มาจุก
ไม่ใช่แค่เราสองคนต้าห์อู๋ออฟโรด
ใช่ แต่ว่าจะมีน้องๆอีกทั้ง 6 คนด้วยกันนะครับผมก็ยังไงก็ฝากติดตาม OPEN LABEL ด้วยนะครับ
วันนี้ลาไปก่อนครับผม บ๊ายบาย
บ๊ายบาย